สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามา เผยวิธีดูแลกุหลาบนะคะ ให้ออกดอก ตลอดนะคะ วิธีง่ายๆเลยก็เริ่มจากการที่เราตัดแต่งกิ่งให้ดูดีนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องรดน้ำบำรุงด้วยค่ะ บางคนอาจจะบอกว่ากุหลาบเนี่ย การเลี้ยงที่จะให้ออกดอกเนี่ยมันยาก แต่จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ จะเห็นว่าเราก็เริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่เราจะรดน้ำวันนี้ค่ะ วันนี้ที่เราใช้นะคะ ก็เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ กับที่เราจะเพิ่มขึ้นมาตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คือตัวเบกกิ้งโซดานะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ กุหลาบเนี่ยของเราสี เข้มสวยนะคะ อันนี้เราก็ผสมน้ำ ผสมน้ำให้ละลาย ละลายแบบนี้ ประมาณที่เราใช้นะคะ น้ำนี่ก็คือหนึ่งกระแป๋ง เนี่ยไม่เต็มดี กระแป๋งแบบนี้นะคะ แล้วก็ เบกกิ้งโซดาโซดาก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผสมน้ำได้แบบนี้เราก็ผสมลงไปในนี้เลย ผสมลงไป ในน้ำซาวข้าวนะคะ เรียบร้อย อันนี้เราก็รดกุหลาบเราได้เลยค่ะ กุหลาบนี่ชอบ ดินที่โปร่งๆนะคะ แล้วก็ชอบ รดน้ำก็คือวันละครั้งค่ะ ที่เราใช้นึกดาวก็คือรดน้ำช่วงเช้านะคะ อันนี้ที่เราตัดแต่งกิ่งไว้เริ่มเห็นไหมคะ ออก แตกยอดแล้วค่ะ นะคะ เห็นแตกยอดไหมคะ ส่วนตัวที่เห็นว่าวางอยู่ที่กก อันนี้ก็คือปุ๋ย ปุ๋ยหมักที่เราทำเองนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นปุ๋ยหมักที่เราทำเอง นี่ค่ะ แล้วการวางกุหลาบนะคะ ก็คือวางให้โดนแสงแดดนะคะ ให้ได้รับแดด อย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็ได้นะคะ รับแดดช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายก็ได้ค่ะ แล้วก็วางในที่โล่งๆนะคะ เขาชอบค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือ เห็นไหมคะ เป็นดอกสีส้ม เป็นต้นที่ มาแรกๆนี่โทรมมากนะคะ แล้วก็เอามาบำรุงจนตอนนี้ เห็นไหมคะ แตก แตกใบเพียบเลย แล้วก็การบำรุงนะคะ เวลาใบเขาเหลืองๆเราก็เด็ดทิ้งด้วยนะคะ นี่ก็เริ่มออกดอก ให้เห็นแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือบอนไซมะพร้าว ก็คือเราก็ตัวนี้เราสามารถลดได้ ทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปรดน้ำต้นไม้ที่บ้านได้นะคะ รดผักก็ได้ แต่อันนี้ที่ดาวรดก็คือดาวจะรด กุหลาบค่ะ จะเห็นได้ว่ากุหลาบดาวก็ แตกยอดออกดอกกันตลอดนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปรดน้ำกุหลาบ หรือรดน้ำต้นไม้ที่บ้านได้นะคะ สวัสดีค่ะ